เข้าใจเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับที่มาที่ไปของโครงการ ECI ครับ ECI นะครับเป็นโครงการหนึ่งในโครงการทั้งหมดของ EEC นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของSmart City นะครับการขยายอุตภเปา Airport นะครับแล้วก็เรื่องของ นิคมอุตสาหกรรมต่างๆ ที่จะเป็น Smart นะครับรวมถึงเรื่องของการขยายท่าเรือนะครับแล้วก็รถไฟความเร็วสูงเชื่อม 3 สนามบินนะครับการพัฒนา Infrastructure เหล่านี้นะครับเพื่อที่จะทำให้ประเทศไทยเรานะครับ มีอุตสาหกรรมที่มีรายได้สูงนะครับในพื้นที่ EEC ดังนั้นเนี่ยอุตสาหกรรมที่มีรายได้สูงนะครับจำเป็นเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีแหล่งความรู้หรือเมืองนวัตกรรมที่ช่วยนะครับผลิตเทคโนโลยีนวัตกรรมภายในประเทศนะครับเราไม่สามารถซื้อเทคโนโลยีจากต่างประเทศได้อย่างเดียวเพราะว่า value add มันจะน้อยกว่าการที่เราจะพัฒนานวัตกรรมขึ้นมาเองแล้วประเทศไทยก็มีศักยภาพมีนักวิจัยที่สามารถที่จะทำงานวิจัยที่เพิ่ม value ให้กับผลผลิตของประเทศได้นะครับดังนั้นเนี่ยเราจึงมี EECi ขึ้นมาเพื่อที่จะทำสิ่งที่กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ครับ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรานะครับจะปิดจุดอ่อนของการทำวิจัยของประเทศไทยนะครับทุกท่านอาจจะเคยได้ยินเรื่องของงานวิจัยขึ้นหิ้งนะครับฝั่งหิ้งอยู่ฝั่งนี้นะครับฝั่งห้างหรือการใช้ประโยชน์อยู่ฝั่งโน้นนะครับทำอย่างไรที่งานวิจัยที่อยู่บนหิ้งนะครับจะสามารถทดสอบนะครับใน field นะครับแล้วก็ขยายขนาดนะครับสร้างความมั่นใจกับผู้บริโภคนะครับให้สามารถที่จะไป ทำเป็นเชิงพาณิชย์ได้อยู่ในฝั่งนี้นะครับ สิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยเราเรียกว่างานวิจัยขยายผลหรือ translational research นะครับซึ่งขาดโครงสร้างพื้นฐานภายในประเทศนะครับหลายอย่างจึงจำเป็นจะต้องลงทุนนะครับในที่นี้แล้วก็ Open นะครับเปิดโอกาสให้สำหรับงานวิจัยนะครับในประเทศเนี่ยไม่ว่าจะอยู่มหาวิทยาลัยที่เชียงใหม่ที่มอ.หรือที่ขอนแก่นอะไรเงี้ยที่ต้องการมาใช้โครงสร้างพื้นฐานนะครับสามารถที่จะมาใช้ได้โครงสร้างพื้นฐานดังกล่าวนะครับยกตัวอย่างเช่นเรื่องของ Pilot Plant นะครับการทำ Scale Up เนี่ยต้องการ โรงงานต้นแบบที่จะสเกลงานวิจัยใน lab เนี่ยไปสู่ step ต่อไปก็คือไปสู่ขนาดใหญ่มากในภาคอุตสาหกรรมนะครับโรงงานต้นแบบเนี่ยเราก็จะมีอยู่ที่นี่ Test Bed นะครับเป็นเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆที่เป็นขนาดของอุตสาหกรรมนะครับทดสอบในสภาพแวดล้อมจริงนะครับก่อนที่จะไปติดตั้งจริงในภาคอุตสาหกรรม Sandbox นะครับหมายถึงเรื่องของกฎระเบียบต่างๆเคยได้ยินภูเก็ต Sandbox ใช่ไหมครับอย่างนั้นเป็นต้นอันนั้นเนี่ยเป็นการจำลองบางอย่างจำกัดพื้นที่ความเสียหายหากมีความเสียหายก็จะอยู่ในขอบเขตใดๆนั้นที่เรากำหนดเอาไว้อย่างเช่นเดียวกัน Sandbox ในพื้นที่แห่งนี้เราก็จะมี Sandbox เกี่ยวกับเรื่องของโดรนนะครับ มี limit ว่าข้างนอกนะครับอาจจะบินความสูงไม่เกิน 90 เมตร น้ำหนักไม่เกิน 25 กิโล แต่มันจะเป็นการ limit การพัฒนานวัตกรรม หากต้องการทำที่มันนอกเหนือจากขอบเขตเนี่ยสามารถเข้ามาทำได้ใน Sandbox ใน EECi เป็นต้นนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของ Sandbox นะครับ ต่อมานะครับก็คืออุตสาหกรรมที่เรามุ่งเป้าใน EECi เนี่ยก็จะมี 6 อุตสาหกรรมนะครับ เริ่มตั้งแต่เรื่องของเกษตรสมัยใหม่ Biorefinery นะครับแบตเตอรี่ประสิทธิภาพสูง แล้วก็ยานยนต์สมัยใหม่นะครับเรื่องของ Automation Robotics Smart Electronics นะครับการบินอวกาศแล้วก็เครื่องมือแพทย์ อันนี้เป็นกลุ่ม 6 กลุ่มอุตสาหกรรมที่เราจะทำวิจัยแล้วก็ขยายผลไปสู่ภาคอุตสาหกรรมนะครับ อันนี้เป็นพื้นที่ที่ท่านทุกท่านเข้ามานะครับ จากถนนเส้นใหญ่ 344 นะครับ ที่จะไปบ้านบึงไปแกลงนะครับ ก็จะผ่านนะครับทางเข้าเป็นปั๊มปตท.ขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็เข้ามาทางเข้าใหญ่นั้นนะครับ ตรงมาเรื่อยๆเนี่ยนะครับ ท่านจะพบกับโรงเรียนกำเนิดวิทย์นะครับ เป็นมัธยม 456 นะครับ ที่มีความ เก่งมากๆเลยในเรื่องของวิทยาศาสตร์นะครับ เด็กกำเนิดวิทย์เนี่ยถือว่าเป็นโรงเรียน top ของประเทศเลย ก็มีมหิดลวิทยานุสรณ์แล้วก็มีกำเนิดวิทย์นะครับที่ สูสีคู่ขี้ตีคู่กันมานะครับแล้วก็เป็นมหาวิทยาลัยนะครับที่ชื่อสถาบันวิทยาสิริเมธีนะครับ
สองสอง
ก็ตั้งอยู่ในใกล้ๆกันกับกำเนิดวิทย์ตรงนี้นี่เองนะครับ ที่มีแท่ง สูงๆยาวๆข้างบนสูงขึ้นไปนั้นนะครับ ก็เป็นจุดที่เป็นที่ตั้งของโรงเรียนของมหาวิทยาลัยวิสเทคนะครับ แล้วก็นะครับ สวทชนะครับได้รับมอบหมายให้ทำโครงการ EECi จึงเป็นพันธมิตรร่วมกับปตท.นะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่นะครับ ปตท.ก็ทำการเปิดหน้าดินนะครับทำถนนทำไฟฟ้าสาธารณูปโภคต่างๆ ในพื้นที่ 2,000 ไร่ตรงนี้นะครับ เพิ่มเติมรวมทั้งหมดเนี่ย 3,500 ไร่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นที่ประมาณ 2,000 ไร่ตรงนี้เนี่ยเป็นโซนนวัตกรรม เป็นพื้นที่ให้เช่านะครับสำหรับ ศูนย์วิจัยหรือเอกชนทั้งศูนย์วิจัยนะครับทั้งภาครัฐและเอกชนเนี่ยมาตั้งได้นะครับในพื้นที่แปลงที่ว่างอยู่ดังกล่าว ตอนนี้นะครับ มีพื้นที่ตรงนี้นะครับเป็น สำนักงานใหญ่ EECi ที่ทุกท่านนั่งอยู่ตอนนี้นะครับ แล้วยังมีศูนย์วิจัยของปตท.สผ.อยู่ฝั่งตรงข้ามเรานี่เองนะครับ แล้วถ้าเกิดขับรถยาวลงไปนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นสนามทดสอบรถยนต์ไร้คนขับนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เป็น infra ที่ดูแลโดยกรมวิทยาศาสตร์บริการครับ ในพื้นที่ Headquarter ของเรานะครับ ประกอบไปด้วยกลุ่มอาคารนะครับครึ่งวงกลมตรงนี้นะครับ เป็นที่ตั้งของ Common Facility ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Auditorium Co-working Space Office Space นะครับ แล้วก็เป็นออฟฟิศ2ชั้นนะครับ เพื่อ มาตั้งศูนย์เทคโนโลยี demonstration ต่างๆ ได้ครับในพื้นที่ตรงนี้แล้วตรงนี้ยังเป็นอาคารที่เป็น wet lab เหมือนที่ดูในวิดีโอว่า เรามีต่อท่อน้ำท่อแก๊สอะไรไว้ให้เรียบร้อยนะครับ คนที่ต้องการทำ wet lab เนี่ยสามารถที่จะเข้ามาตกแต่ง lab เฟอร์นิเจอร์ต่างๆ แล้วก็ใช้เป็นพื้นที่ทำการวิจัยได้นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ โซนด้านหลังเนี่ยจะเป็น Pilot Plant 3 หลังนะครับ 1 2 3 นะครับ Pilot Plant 2 หลังเนี่ยสำหรับเป็นโรงงานต้นแบบ Biorefinery ส่วนอันนี้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งเป็นศูนย์ SMC นะครับ แล้วก็อีกที่เหลือเนี่ยยังว่างนะครับ สามารถที่จะให้เอกชนเข้ามาใช้ประโยชน์ได้นะครับสำหรับกลุ่มอาคารนี้นะครับเป็นเรื่องของเกษตรสมัยใหม่ ภายในประกอบด้วยเรือนกระจกนะครับ6โรง 6 โรงเรือนนะครับ แล้วก็คล้ายๆโกดัง 2 โรงนี้นะครับ เป็นโรงที่จะทำการเกษตรแบบแนวตั้งในพื้นที่ปิดปิดสนิทเลยก็คือใช้แสงจาก LED นะครับ รวมถึงการให้พารามิเตอร์ต่างๆ ของการเจริญเติบโตของพืชเนี่ยได้อย่างแม่นยำ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ความชื้น อุณหภูมิ น้ำอาหารของพืชเป็นต้นนะครับ ใช่ <laughs> น้องบอกน้องรู้จักแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ครับผม นะครับ อันนี้เป็น infra ทั้งหมดนะครับที่จะอยู่ในพื้นที่ EECi นะครับ ก็เริ่มตั้งแต่เรื่องของ กลุ่มอาคารนะครับที่สร้างเสร็จแล้วนะครับ มีศูนย์นวัตกรรมการผลิตยั่งยืนนะครับ แล้วก็เรื่องของ Greenhouse นะครับสองแบบนะครับ รวมถึงเรื่องของ โรงงานต้นแบบแบตเตอรี่ แล้วก็สนามทดสอบรถยนต์ไร้คนขับเนี่ยก็คือปีหน้านะครับที่จะแล้วเสร็จ แล้วก็ถัดไปเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ โรงงานต้นแบบ Biorefinery นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแนะนำ Biorefinery นะครับ ทุกท่านเคยได้ยินที่เขาบอกว่าเราส่งผลผลิตทางการเกษตรไปต่างประเทศใช่ไหมครับ สมมุติไปญี่ปุ่น แล้วเขาก็ส่งกลับมาเป็นสารมูลค่าสูงนะครับ เพราะว่าที่เราต้องทำแบบนั้นเพราะเราไม่มีเทคโนโลยีนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจึงจำเป็นจะต้องส่งออก สิ่งที่เรียกว่าเป็น commodity คือวัตถุดิบออกไป แล้วเราก็จำเป็นจะต้องนำเข้านะครับ สาร ต่างๆเนี่ยกลับเข้ามา หากว่าเรามีเทคโนโลยีตัวนี้นะครับ เราใช้ วัตถุดิบทางการเกษตร หรือของเหลือใช้ทางการเกษตรเนี่ยผ่านกระบวนการ biorefinery ออกมาเป็นสารมูลค่าสูง ไม่ว่าจะเป็น เครื่องสำอาง เรื่องของ nutraceutical หรืออาหารเสริม หรือจะเป็น biochemical นะครับ biofuel ต่างๆเนี่ยถ้าเรามีเทคโนโลยีตรงนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะเพิ่มมูลค่าของวัตถุดิบทางการเกษตรนะครับได้แล้วเราก็ส่งออกในเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่าสูง มันก็เลยจะกลายเป็นการเพิ่ม value add ให้กับภาคเกษตรกรรมได้นะครับ ที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือ ในเรื่องของโรงงานต้นแบบ ซึ่งตอนนี้เนี่ยกำลังอยู่ในระหว่างการติดตั้งระบบคุรุภัณฑ์ของโรงงานต้นแบบอยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ยอาจารย์หรือภาคเอกชนที่มีงานวิจัยนะครับ สามารถที่จะทำสารมูลค่าสูงได้ในระดับ lab scale เนี่ยอาจจะออกมา ไม่กี่ลิตรนะครับแต่ว่าจะเอาไปทำเป็นแสนลิตรผลิตแบบอุตสาหกรรมอย่างเงี้ยมันคือการก้าวกระโดดเกินไปสูตรต่างๆ อาจจะไม่เป๊ะเหมือนกับที่เราทำปริมาณน้อย ดังนั้นเนี่ยเรามาทดลองกระบวนการในโรงงานต้นแบบก่อน มันก็จะเป็นขั้นกลาง สมมุติว่าเราจากไม่กี่สิบลิตร เรามาทำเป็นหมื่นลิตรก่อน แล้วเราค่อย scale up ไปเป็นแสนลิตรแบบนี้นะครับ สูตรต่างๆที่